ท่านผู้ชมคะด้านหลังนะคะพี่ๆเขากำลังเอามือสามัคคีลงแขกดำนากันค่ะดิฉันอยู่ที่ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครศรีธรรมราชที่นี่เป็นศูนย์ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล เจอกับผอ.ศูนย์นะคะพี่ชิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผอ.คะที่ศูนย์นี้เนี่ยมีอะไรให้เรียนรู้บ้างคะ
ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครศรีธรรมราชนะครับเป็นศูนย์ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะครับศูนย์แห่งนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเรามีฐานเรียนรู้ประมาณ10 กว่าฐานครับ
ที่ศูนย์แห่งนี้เนี่ยพื้นที่เท่าไหร่คะ
ประมาณ70 กว่าไร่เป็นพื้นที่ที่มีทั้งอาคารฝึกอบรมมีสระน้ำที่เป็นโคกหนองนาข้างบนเป็นโคกหนองและก็นาสร้างความสมดุลให้กับพื้นที่ครับ
วันนี้ก็มีเอามือสามัคคีกัน
ครับผมเรามีการเอามือสามัคคีเพื่อที่จะรวมพลังนะครับทางใต้ก็เรียกว่าออกปากมาช่วยกันในการออกแรงกันในการทำงานร่วมกันทำให้งานมันเสร็จเร็วสนุกด้วยเรามีฐานเรียนรู้ประมาณ10 กว่าฐานครับประกอบไปด้วยการทำนานะครับเลี้ยงปลาในนาข้าวเราก็มีฐานเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นเกษตรผักแปลงใหญ่มีการเลี้ยงไก่เลี้ยงกบคนเอาถ่านมาถึงเรามีเตาเผาถ่านมีปลูกเพาะชำกล้าไม้ไม้5ระดับนะครับมีตั้งแต่ไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยไม้เรียดินและก็ไม้หัวแจกจ่ายสำหรับผู้ที่เข้ามาฝึกอบรมมีฐานคนมีน้ำยาเราทำน้ำยาอเนกประสงค์ฐานทำปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำปุ๋ยอินทรีย์เรามีพร้อม
ค่ะ มีบ้านพอเพียงด้วยบ้านพอเพียงเป็นยังไงคะ
บ้านพอเพียงนะครับสร้างมาเป็นโมเดลตัวอย่างเพื่อที่จะให้ทุกคนได้เรียนรู้ว่าแค่มีพื้นที่3 ไร่ก็สามารถที่สร้างรายได้กับคนที่อยู่บ้านเนี่ยได้เป็นหลักหมื่นนะครับบางช่วงได้ถึง 50,000 บาทต่อเดือนในบ้านพอเพียงนี้เรามีการเลี้ยงกบมีการเลี้ยงไก่มีการเลี้ยงปลามีปลูกผักโรงเรือนและนอกนั้นเราก็มีสวนสมุนไพร
คืออยู่บ้านหลังนี้แล้วขยันเนี่ยมีกินแน่นอน
มีรายได้ทุกวันไม่ต่ำกว่าวันละ300 ถึง 500 บาทจากผักที่ปลูกไว้ขายเรามีผักในโรงเรือนที่สามารถที่สร้างผลผลิตให้ได้ทุกวันเรามีการควบคุมระบบน้ำที่ดีขุดคลองไร่ไก่มีขุดหนองไว้พร้อมที่จะใช้งานได้ทั้งปีเลยครับ
เป็นโมเดลให้ประชาชนมาเรียนรู้ได้ว่าอยู่อย่างพอเพียงเป็นอย่างไรในที่3ไร่ก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้
ครับผม
แล้วประชาชนทั่วไปถ้าต้องการจะมาเรียนรู้เรื่องของโคกหนองนาโมเดลเนี่ยมาได้ไหมคะ
มาได้ทุกวันครับจะมีวิทยากรประจำฐานสามารถที่จะแนะนำถ้ามาเรียนรู้จริงๆแล้วผมอยากให้มาสัก3 วัน 2 คืนได้ฝึกจริงทำจริงด้วยในพื้นที่ตรงนี้
อย่างที่ผ่านๆมาเนี่ยเรามีนักเรียนที่เข้ามาเรียนรู้เรื่องของ ทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนาโมเดลเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะ
ปีหนึ่งก็มีนักเรียนนักศึกษานะครับมาประมาณสัก 3,000 คนต่อปี
และมีประชาชนทั่วไปมาด้วยไหมคะ
เยอะครับเยอะครับมีองค์กรภาคเอกชนภาครัฐก็มาใช้สถานที่ในการฝึกอบรม แล้วก็มาศึกษาเรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ประชาชนที่มาศึกษาแล้วไปปฏิบัติจริงไปทำจริงยังมีมากน้อยแค่ไหน
เยอะมากนะครับคนที่เข้ามาอบรมในศูนย์แล้วก็เริ่มปรับเปลี่ยนวิธีคิดในการประกอบอาชีพกลับไปถึงพื้นที่ก็มีการลดพื้นที่ปลูกปาล์มลดพื้นที่ในการปลูกยางไปขุดโคกหนองนาเริ่มปลูกผักเริ่มทำนา
ก็คือเป็นเกษตรผสมผสาน
ใช่ครับใช่ครับ
มีรายได้ที่หลากหลาย
ใช่ครับ
พอพาไปดูหน่อยสิ
ได้ครับเดี๋ยวเราจะไปที่สุราษฎร์ธานีกันนะ
งั้นเดี๋ยวไปที่สุราษฎร์ธานีกันค่ะ
คุณสร้อยคว้าครับนี่ผู้ใหญ่กิจจาที่เป็นผู้เข้าอบรมที่ศูนย์ของผมครับ
สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่กิจจานะคะ1ใน 1,500 คนผู้นำต้นแบบโคกหนองนาโมเดล
ครับผม
ผู้ใหญ่ไปเรียนที่ศูนย์นี้เนี่ยไปเรียนอะไรมาบ้างคะ
เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการจัดเก็บน้ำคำนวณน้ำคำนวณพื้นที่ได้เรียนการออกแบบขุดหนองการขุดบ่อการทำคลองไส้ไก่การทำฝายชะลอน้ำทฤษฎีเรื่องพอเพียงทางเลือกทางรอดหลังจากกลับมาก็เนี่ยเริ่มปฏิบัติ
หัวใจสำคัญของการเกษตรท่านผู้ชมคะก็คือน้ำเป็นปัจจัยสำคัญ เพราะฉะนั้นไปกอบโกยความรู้เรื่องเกี่ยวกับน้ำ
ครับผม ครับน้ำได้เยอะ
จากที่ศูนย์ผอ.เลย
ครับเรื่องน้ำนี้จะได้มาเต็มเลย
ค่ะ
ตั้งแต่คำนวณน้ำฝนตกอำเภอเคียนซาเฉลี่ยปีละกี่ลูกบาศก์เมตร
ค่ะ
และทีนี้เอามาคำนวณว่าในพื้นที่เราในเมื่อฝนตกกี่มิลลิเมตรพื้นที่15ไร่ก็คูณเข้าไปว่าได้น้ำทั้งหมดเท่าไหร่ครับและทีนี้ก็หาที่เก็บว่าเราจะเก็บตรงไหนได้เท่าไหร่
เราจะเก็บน้ำได้เท่าไหร่
ก็เริ่มขุดนาตอนผมไปอบรมตอนนั้นก็เจอโควิดพอดีผมก็ได้รู้หลายอย่างว่าเมื่อโควิดเกิดขึ้นเนี่ยทางรอดของเราคือต้องเลี้ยงตัวเองได้กลับมาก็เริ่มเลยครับทำนาก่อนทั้งๆที่เป็นสวนปาล์ม
แสดงว่าหลังจากไปเรียนมาแล้วเนี่ย mindset วิธีคิดเนี่ยเปลี่ยนไปจากเกษตรเชิงเดี่ยวที่เป็นสวนปาล์มอย่างเดียวก็มาผสมผสานแล้วก็เน้นที่ต้องมีข้าวกินหนองนี่เราขุดไปกี่จุดคะ
น้องก็มีตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็ข้างล่างตรงโน้นอีกจุดหนึ่ง
ทำอะไรบ้าง
เลี้ยงปลา
แล้วเราก็มีอาหารที่จะรับประทานประหยัดรายจ่าย
ครับ
เดือนเดือนหนึ่งนี้ทำแบบนี้แล้วประหยัดรายจ่ายได้เท่าไหร่คะ
เดือนหนึ่งประมาณ 7,000 บาท
และที่สำคัญท่านผู้ชมคะมีน้ำที่เป็นหัวใจสำคัญของการเกษตร
ใช่ครับ
อันนี้สำคัญมากเลยทำโครงการนี้แล้วแม่บ้านว่ายังไงบ้าง
ก็ดีนะคะ ได้โคกหนองนาโมเดลก็รู้สึกดีใจอะค่ะ เพื่อนบ้านก็ได้มาเรียนรู้ศาสตร์พระราชาตรงนี้ด้วยอะค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ถ่ายทอดให้เราฟังนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือ1ใน 1,500 ผู้นำต้นแบบนะคะที่ผ่านการอบรมจากกรมการพัฒนาชุมชน และจากวันนี้ไปนะคะจะเกิดผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะคะโดยกรมการพัฒนาชุมชนนั้นจะมีการฝึกอบรมนะคะอีกกว่า 25,000 คนค่ะและท่านผู้ชมที่สนใจทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะคะสามารถสอบถามแล้วก็ไปฝึกอบรมได้ค่ะที่ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนทั้ง 11 แห่งทั่วประเทศค่ะ